สวัสดีค่ะยินดีที่รู้จักนะ หนู อักษรเบลเองค่ะโอ้เกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว นำมาเสียงเอมม่าอ้าวเหรอคะ ฮันคือผู้ใด ฮันอยู่ใกล้มาก ทุกคนจะเชื่อที่พันเล่าไหมคะตอนนั้นนะคะเพื่อนนะคะจุกไปไม่ถึงหนึ่งเครื่องค่ะ และพันก็ต้องมีเข้าไปช่วยเพราะว่าพันอยู่ใกล้สุด หนวดเน้นๆ ลังเลอะลังเลอะเขาไม่อยากเข้าไปเข้าได้แล้วขอบคุณนะคะ อ้าวปลาก็ไม่โดนไว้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 โอ้ออกก่อนอ้าวติ๋วเอี่ยขอบคุณที่ติดเก้าอี้ให้ อักษรเบลนะคะ อย่าเตียงมาเร็ว โอ้โหหนวดนี่พลึมพลำพลึมพลำเลยทีเดียว อักษรเบลเข้ากล่องแป๊บ ปี้ อักษรเบลรอดค่ะทุกคนอักษรเบลปั่นต่อแล้วนะ ลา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 มาช่วยอักษรเบลหน่อย อูลาลา ปึ๊กอีกทีหนึ่งโอ้อีกเดียวจะเสร็จแล้วเพื่อนเจ็บ3เลย เสร็จแล้วไปช่วยเพื่อนค่ะ เอา ลื้อหนวดแป๊บ ไม่นะ ไปช่วยเพื่อนดีกว่า ถ้าโดนตีตรงห้องวีตรงนี้คือตาย ต้องรีบรื้อ อักษรเบล anti สิ่งนี้ ข้างนอกยังมีอีก อักษรเบล anti สิ่งนี้ต้องมานั่งถอนอีกใช่ไหมได้อักษรเบล anti สิ่งนี้อักษรเบล anti สิ่งนี้หนวดยิบยับไปหมดฉันไม่อยากกินทาโกยากิตอนนี้ไม่ฉันไม่อยากกิน เก็บหนวดของแกออกไปซะ ฉันไม่อยาก นายอยากแข่งกับปิ้งไก่กับแจ็คเหรอ เดี๋ยวเราฮิวให้เอาไหมมา อย่าอยู่นี่โอเค ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอาฮิวเร็วมาแต่เราก็พอฮิวได้นะเธอ เก๋กู โอ้โหหนวดขึ้นถอนหนวดก่อนเราขอถอนก่อน โอ้โห เอาไปเสร็จแล้วคนละหนวดไหมคนละหนวดคนละหนวดลื้อเลยลื้อเดี๋ยวนี้โอเคเด็กดี ลื้อเดี๋ยวนี้ ปัน ปัน ไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ใช่ไหมโอเค ถ้าไปหันสองตัวนี้จะเสียวหลังมากเลยนะ โอ้ปั่นปั่นปั่นน้องขอปั่นต่อแล้วนะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ เธอไปช่วยใช่ไหม โอเคไปช่วยละ ช่วยแล้วช่วยแล้วน้องดีใจจังเลยค่ะ โอ้โหอีกแล้วฉันไม่อยากกินทาโกยากิตอนนี้ <sighs> อักษรเบลแอนตี้สิ่งนี้ ไม่ได้มาอยู่ใกล้อักษรเบลใช่ไหมคะ อักษรเบลแอนตี้สิ่งนี้ ตีให้มา ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูทำให้มันมากกว่าที่ได้แล้ว ดูสิหนูปั่นถึงแค่ไหนอ่ะ โอ้ตรงใส่หนูจะฮิวให้เยอะเลยนะเนี่ยดูความสูงสุดเลย ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องห่วงนะ ไปขึ้นสุดท้ายไปกันเถอะโอ้โหไม่อยากกินทาโกยากิตอนนี้ ตายแล้วอยู่ใกล้ฮันด้วยทำไงดีอ่ะน้อง ไม่อยากกินทาโกยากิ ไม่เอาน้อง anti ทาโกยากิ น้อง anti ทาโกยากิ anti สุดๆน้องเกลียดทาโกยากิรสปลาหมึกน้องกินชอบกินรสแซลมอนอย่ายัดเยียดให้น้องกินแต่ขอร้อง มันอยู่ตรงนั้นอะ คือเครื่องมันอยู่ตรงนั้นอะทำไงดีอะ น้องไม่อยากกินทาโกยากิอะน้องอยากกินอย่างอื่นโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอขึ้นแล้วเจอขึ้นโอ้โชคดีจังเลยอ่ะ โชคดีจังเลยนะคะ ที่ยังมีเครื่องอยู่แถวนี้ มักจะได้ยินเสียงเครื่อง ไหนดูเสียงเครื่องสิ โอ้โห ต้องมานั่งปั่นใหม่เหรอคะทำไมอ่ะ มาแล้ว อย่ามาไล่น้อง ขอบคุณนะคะ ตาแดงเปล่าไม่รู้ รู้แค่ว่าหนีก่อน ไปไหนอะ ตายและดักได้อย่างนี้ไปดีกว่า ตาแดงเปล่าน้องไม่รู้อะ แบบนี้ผู้พิทักษ์ชนะหรือความเสียหาย ความเร็วในพุ่งกับตัว อย่าทำหนูอย่าทำหนู วิ่งมาทางนี้ก็ไม่บอก กันสักคำ ตอนนี้เรายังเสมอได้นะคะ ชุบช่วยไว้ก่อน ยังไงว่ามันไม่ได้อยู่แล้ว มาเร็ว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  มาหาน้องได้ทุกเมื่อเลยนะคะ มาเร็วมาหาน้อง อย่าขึ้น อะ ตามฉันมาตามฉันมา ตามฉันมา ตามอักษรเบลมาค่ะพี่ชายเอ่ยพี่สาวตามอักษรเบลมาตามอักษรเบลมา ตามอักษรเบลมานะคะ โอ้โหเจออีกแล้วหนวดหนึ่งโอ้ยอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้มันน่าจะคือ3แล้วนะคะ ตามอักษรเบลมานะคะตามอักษรโอ้โหมีอีกเส้นหนึ่ง โอ้โหอีกเส้นหนึ่ง เข้าไปถอนแบบ โอ้โหไปนู่นเลยเหรอ เฮ้ยไปยังโอ้ยยังไม่ มานี่ตามน้องมา ตามน้องมามาเลยมา หาน้องอันนี้มานี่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 ตามน้องมานะคะ ตามน้องมานะไม่ต้องห่วงนะเพราะประตูตรงนี้มันเปิดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวน้องบล็อกให้เองมาบล็อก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  หลุดแล้ว ชนะเอ้ยเสมอ ดูสิน้องได้คะแนนเท่าไหร่ อ้าวน้องไม่ได้อีกแล้วบันทึกแป๊บ เรามาดูค่าเฉลี่ยกันดีกว่าเนาะ จำนวนการรักษาของน้องเหลือนะ ถึงเวลาผู้ล่าน้องถ่วงไปโอ้โห มดสาวถ่วงไปเยอะเหมือนกันนะ ความคืบหน้าการถอดรหัส น้องปั่นไปตั้ง200เลยนะทำไมน้องไม่ได้เยอะบ้าง ก็ได้ add เพื่อนหน่อย add เพื่อนหน่อย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป น้อง อักษรเบลนะคะ ก็ เดี๋ยวอักษรเบลขอตัวไปหาแม่เกชาก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาแม่เกชาแล้วกลับมาใหม่นะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ skin นี้ด้วยนะคะคุณแม่ คุณแม่จ่ายตังค์ให้หมดเลย